สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสาวไทยที่จะเข้าร่วมแข่งขันรายการ วี เอ็น แอล กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอลุ้นจำนวนนักกีฬาที่ทางสมาคมจะส่งเข้าร่วมแข่งขันว่ามีทั้งหมดกี่คน หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด คนนะครับ แล้วก็รวมสตาฟโค้ชนะครับ ก็เป็น ยี่สิบห้า คน แต่ว่าถ้าหากทางสมาคมนะครับ ตัดสินใจเลือกนักกีฬาทั้งหมด ยี่สิบ คน ถ้าเป็นไปตามนี้เราลองมาคิดกันเล่นๆดูนะครับ ว่าจะมีผลดีและผลเสียอย่างไรบ้างนะครับ หากเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ข้อดีมันก็มีอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ เช่นการทุ่มเทฝึกซ้อมตลอด หนึ่ง เดือนก่อนที่จะไปแข่งขันนะครับ ก็ไม่ได้เสียเปล่านะครับ ทุกคนก็ได้รับโอกาสหมด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวนะครับแต่หากเป็นอย่างนั้นนะครับ นักกีฬาของเราก็จะมีตัวสับเปลี่ยนเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่ามีรายชื่อในสนามได้กี่คนนะครับ ระหว่าง สิบสอง คนหรือว่า สิบสี่ คน แต่อย่างน้อยนะครับ เราก็จะมีตัวเปลี่ยนแน่นอนนะครับ หากเกิดปัญหาขึ้นมา และก็ตำแหน่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวของตำแหน่งเซตเตอร์นะครับ ที่สำ- สำรองพรพันธ์ไว้ถึง สอง คนนะครับหากให้โอกาสได้ลงสนามและทำผลงานออกมาได้ดี นั่นก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับ นอกจากจะมีรุ่นใหม่ไว้ทดแทนรุ่นพี่แล้วนะครับ เราก็ยังได้ตัวเซตอายุน้อย แถมยังได้ความสูงเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีอีกนะครับ ก็นับว่าเป็นกำไรเม็ดงามเลยก็ว่าได้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็เลยน่าสนใจจริงๆนะครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งนะครับที่ไปได้ถึง เจ็ด คนก็คือตำแหน่งของบอลเร็วนั่นเองนะครับ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียวนะครับ การที่มีบอลเร็วที่มีจุดเด่นคนละแบบนะครับ แล้วก็เล่นได้หลากหลาย ก็มีผลกับเกมการแข่งขันมากๆนะครับ อันนี้ต้องรอลุ้นกันว่ารายชื่อลงสนามจะส่งได้ สิบสอง คนหรือ สิบสี่ คน หรือส่งได้หมดตามที่ประเทศนั้นๆ นำนักกีฬา อ่า นำนักกีฬามาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึง ถ้าเป็นอย่างหลังก็ถือว่าได้โอกาสมากขึ้นนะครับ และก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมงานโค้ชนะครับ ว่าอยากให้ เอ็ม บี คนไหนยืนเล่นในสนามนานๆ เพื่อทดสอบศักยภาพก็เลือกได้เลยนะครับ จากที่พูดมาก็มี สอง ตำแหน่งนี้แหละครับที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้ไปครบทั้งหมดสำหรับบอลหัวเสานะครับ หรือว่า บี หลังนี้ส่วนตัวเชื่อมั่นในทีมโค้ชนะครับ หากรุ่นใหม่ปีนี้ฟอร์มไม่ได้ดุเท่ารุ่นพี่หรือไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็เชื่อว่าอีกไม่นานไม่น่าจะเกิน หนึ่ง หรือ สอง ปีนะครับ ก็สามารถที่จะดันขึ้นมาได้ ขอแค่ตัวนักกีฬาเองนะครับ ยังมีความมุ่งมั่น ยังทุ่มเทแล้วก็อยากเป็นนักกีฬาอยู่ ไม่น่าจะเกินความสามารถนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วก็รอเชียร์กันต่อไปนะครับ ในผลดีก็มักจะปนกับผลเสียนะครับ หากนักกีฬาถูกเลือกไปทั้งหมด ยี่สิบ คน ก็อาจจะมีผลเสียอยู่บ้างนะครับ เช่น ทีมงานก็อาจจะไม่เพียงพอหากเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ ก็อาจจะ ขาดทีมงานในการดูแลนักกีฬาต่างๆ เพราะว่าถ้าไป ยี่สิบ คนนะครับ ก็จะเหลือแค่ทีมงานอีก ห้า คนเท่านั้นนะครับ งบประมาณก็ไม่น่าจะกระทบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ยังคงเป็น ยี่สิบห้า คน ถ้าดูรวมๆแล้วก็แทบจะไม่เกิดปัญหาเท่าไหร่นะครับ มักจะส่งผลดีมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นการคิดไปก่อนนะครับ ถึงอย่างไรก็ต้องรอดู แล้วก็รอการยืนยันจากสมาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าผู้เล่นที่ส่งรายชื่อเข้าร่วมการแข่งขันมีจำนวนกี่คน สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ